ในช่วงหน้าร้อนนะครับในศาสตร์การแพทย์แผนไทยของเราแนะนำให้รับประทานอาหารน้ำแล้วก็ของหวานนะครับให้ช่วยผ่อนคลายความร้อนการรับประทานอาหารนะครับก็ แนะนำเป็นอาหารในกลุ่มรสขมรสจืดแล้วก็รสเย็นนะครับที่แนะนำก็เป็นกลุ่มของมะระนะครับในกลุ่มของแกงเลียงนะครับซึ่งก็จะช่วยขับลมในร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิต้านทานดีขึ้นนะครับผลไม้ที่รับประทานนะครับก็เป็นกลุ่มผลไม้รสเย็นเช่นเดียวกันเช่นแก้วมังกรมังคุดนะครับเงาะ แล้วก็ มะพร้าวนะครับเป็นเป็นของที่ดีนะครับ ส่วนของหวานนะครับก็แนะนำเป็นสละลอยแก้วแล้วก็เฉาก๊วยนะครับก็จะช่วยคลายความร้อนในตัวได้ดีนะครับส่วนน้ำนะครับก็แนะนำเป็น อ่านี่นะครับ น้ำที่ทำมาจากบัวบกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตรีผลาเนาะอันนี้ก็น้ำมะพร้าวนะครับอันนี้ก็ใส่เม็ดแมงลักเข้าไปหน่อยนะครับก็ช่วยในการระบายทำให้ร่างกายสดชื่นได้ดีขึ้นนะครับ ก็ นอกจากนี้นะครับ ที่ง่ายๆก็คือ น้ำที่เป็นน้ำส่วนหนึ่งที่ทำมาจากฝางก็คือ อุทัยทิพย์นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของเราซึ่งยังมีขายอยู่ในปัจจุบันนะครับก็จะช่วยให้หน้าร้อนของเราเนี่ยคลายร้อนทำให้ร่างกาย แข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ถ้าเมื่อถ้าเจ็บถ้าป่วยนะครับถ้าในหน้าร้อนเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นหวัดได้ง่ายก็แนะนำให้ทานเป็นฟ้าทะลายโจรเป็นส่วนของการบรรเทาหวัดซึ่งถ้าเป็นในช่วงของ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือสองวันแรกเนี่ยเมื่อรับประทานฟ้าทะลายโจรแล้วเนี่ยก็จะทำให้บรรเทาอาการหวัดได้ดีขึ้นไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลนะครับแล้วถ้ามีอาการท้องเสียนะครับอาหารเป็นพิษนะครับโดยที่ไม่เป็นมูกเป็นเลือดนะครับไม่มีไข้ก็แนะนำให้ใช้ ยาเหลืองปิดสมุทรนะครับซึ่งเป็นตำรับยาจากสมุนไพรแปดชนิดนะครับก็จะทำให้บรรเทาอาการท้องเสียได้สงกรานต์นี้ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนั้นมีสุขภาพดีนะครับแล้วก็อย่าลืมกลับไป เยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะครับไปรดน้ำดำหัวท่านกราบท่านแล้วก็จะได้มีความชุ่มชื่นทั้งกายและใจแล้วก็มีความสุขตลอดสงกรานต์นี้ครับขอบคุณครับ